สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Emirates Stadium นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่าง Arsenal พบกับ Wolves นะครับและก็เป็น Arsenal ที่เอาชนะ Wolves ไปได้ 2-0 นะครับ ยินดีกับแฟนๆของ Arsenal ด้วย เป็นชัยชนะที่ดีนะครับในช่วงเปิดฤดูกาล ถึงแม้วันนี้สภาพทีมของ Arsenal จะไม่เต็ม 100% แต่ก็เป็นชัยชนะที่พวกเขาทำได้มันเป็น 3 คะแนนที่ดี เพราะวันนี้เล่นในบ้านด้วย และก็ควรจะได้ 3 คะแนนจากวูฟและก็ทำได้ดีนะครับในจังหวะที่ควรจะได้ประตูพวกเขาก็ทำได้ เริ่มเกมมาวันนี้อาร์เซนอลยังคงใช้รูปแบบการเล่นก็คือ 4-2-4 โดยใช้ตัวของคายฮาเวสนั้นขึ้นไปยืนกับโอเดกาด และก็ปีกซ้ายวันนี้ใช้เป็นมาติเนลลี่ขวาเป็นบูกาโยซากาส่วนมิดฟิลด์ตรงกลาง 2 คนเดแคลนไรซ์กับตัวของปาเตยืนคู่กันแต่พอเล่นจริงๆครับก็เหมือนกับอาร์เซนอล ที่ผ่านๆมาที่เรารู้จักกันนั่นก็คือพอขึ้นไปเล่นจะหุบแบ็กซ้ายเข้ามานั่นก็คือตัวของซินเชนโกที่วันนี้ได้ลงทำหน้าที่เข้ามายืนคู่กับปาเตแล้วก็ดันตัวของเดแคลนไรซ์เนี่ยขึ้นไปเล่นเกมรุก2เซนเตอร์นะครับก็เป็นซาลิบาคู่กับกาเบรียลมากาเยสเป็น2เซนเตอร์หลักของอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับขวาเป็นเบนไวท์ก็จะหุบเข้ามากลายเป็น3เซนเตอร์ให้กับอาร์เซนอลสำหรับการยืนในรูปแบบเวลาที่อาร์เซนอลขึ้นไปเล่นเกมรุกผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นดาวิดไลยา เริ่มเกมมาอาร์เซนอลครองเกมได้มากกว่าวูฟอยู่แล้วนะครับพยายามจะเจาะเข้าไป คนที่โดดเด่นมากๆนะครับในช่วงต้นเกมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมให้ตัวของปาเต วันนี้ปาเตได้บอลเยอะมากนะครับแล้วเขาสามารถที่จะเก็บบอลตรงกลางได้โดยที่ถูกนักเตะของวูฟเนี่ยรุมเข้ามา pressing ใส่แต่ว่าเขาเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็พาบอลขึ้นไปได้นี่คือจุดดีจุดเด่นของปาเตแล้วก็ทำได้ดีสำหรับผมนะวันนี้ผมชอบปาเตมาก ในการทำหน้าที่แทนเดแคนไรซ์ที่ วันนี้ผมว่าเขาขึ้นไปเล่นเกมรุกมันก็ดูขาดขาดเกินเกินดูไม่เหมือนกับไรซ์ที่เรารู้จัก ตอนช่วงครึ่งแรกเราจะเห็นว่าการขึ้นไปยืนในเกมรุกของเดแคนไรซ์มันไม่เหมือนเดิมปกติเนี่ยเขาจะลงมาตรงกลางสนามมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ก่อนเวลาจะขึ้นไปเกมรุกเขาก็จะพาบอลขึ้นไปจะลงมายืนใกล้ๆกับตัวของปาเตมากกว่าที่จะขึ้นไปยืนห้อยแบบนี้ แต่เข้าใจได้อาจจะเป็นเพราะการขยับเกมผมเข้าใจแบบนั้นในช่วงของต้นเกมนะแต่พอช่วงท้ายๆเกมครับในเรื่องของความฟิตของเดแคนไรซ์ถ้าจะมาเล่นแล้วมาครองบอลตรงกลางมันมีความเสี่ยงมากครับเพราะว่าสภาพร่างกายของเดแคนไรซ์มันไม่พร้อมในการประทะมากๆโอ้โหหลังจากที่ผ่านช่วงท้ายเกมไปแล้วเขาลงไปนอนนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นมาเป็นไคฮาเวสที่ลงไป ไปพยายามที่จะเหมือนคลายกล้ามเนื้อให้น่าจะเป็นตะคริวที่น่อง ผมว่าตัวของเดแคนไรส์ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายเกมน่าจะมีปัญหาที่น่อง โอ้โหพันผ้าแบบ พันเยอะมากนะครับในการลงมาเล่นของเดแคนไรส์นะก็อาจจะมีปัญหาที่น่อง แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะ อาจจะกลับมาได้ในเร็ววัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเดแคนไรส์ นั่นก็คือพอเขาออกไปคนที่ลงมาแทนคือกาเบรียลเจซุสนะครับขึ้นไปยืนแทนตำแหน่งของไคฮาวเวสแล้วก็ดึงตัวของไคฮาวเวสเนี่ยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางแทนที่เขา คำถามของผมก็คืออาร์เซนอลไม่มีกองกลางเหลือแล้วนะครับนอกจากจอร์จินโยก็ไปทับตำแหน่งกับตัวของปาเต และถ้าจอร์จินโยลงมาเนี่ยมันก็จะไม่มีคนขึ้นไปเล่นเกมรุกจะใช้ปาเตก็ไม่ได้นะครับก็เลยเอาตัวของกาเบรียลเจซุสเนี่ยลงมาเล่นในตำแหน่งของไคฮาวเวสแล้วก็ถอยตัวของไคฮาวเวสเนี่ยลงมาเล่นในตำแหน่งของเดแคนไรส์ นี่คือการแก้ปัญหาของอาร์เซนอล หลังจากนั้นนะครับเกมในช่วงของครึ่งแรกครับก่อนที่อาร์เซนอลจะได้ประตูออกไปเนี่ยมันก็เป็น double team อยู่นะในการที่ไม่ว่าจะเป็นตัวของมาร์ติเนลลี่หรือตัวของ ซาก้าได้บอลเนี่ยจะถูกนักเตะของวูฟเนี่ยอย่างน้อย2คนนะครับเข้ามาปิดพื้นที่ไม่ให้เล่นง่าย แต่ประตูที่อาร์เซนอลทำได้ครับในการ cross บอลเข้าไปของซาก้าจังหวะที่บอลมันมาถึงซาก้าทางด้านขวาครับเกมของวูฟเนี่ยตามการประกบเพื่อปล่อยพื้นที่ให้กับซาก้าเยอะเกินไป ในจังหวะนี้นะครับซาก้าพอมีเวลาเขาบรรจง cross เข้าไปครับ แม่นมากนะครับกับการลูก cross เข้าไปคือผมว่าซาก้าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ควรปล่อยพื้นที่ให้เขา พอเขามีพื้นที่ครับเขาทำอะไรได้เยอะมากเลยและด้วยความที่เขาคล่องด้วยแล้วก็เปิดบอลแม่นด้วยก็เลย cross บอลเข้าไป จังหวะที่อาร์เซนอลหม่งนะครับคนที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษตอนแรกผมคิดว่าใครสักคนหนึ่งที่ผมเดาว่าไม่อาจน่าผมตอนแรกผมดูผมไม่คิดว่าไคฮาวเวสเนี่ยหม่งโดนน่าจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังของไคฮาวเวสที่วิ่งซ้อนเข้าไปปรากฏว่าพอภาพช้าผ่าฉายมาเนี่ยหนึ่งคนที่ขึ้นมาอยู่ข้างหน้าตัวของไคฮาวเวสนั่นก็คือปาเต คนที่2ก็คือไคฮาวเวสที่หม่งประตูเข้าไป คนที่3ไม่น่าเชื่อครับเป็นกาเบรียลมากาเยสวิ่งจากข้างหลังขึ้นมาเติมเพื่อมาเล่นลูกกลางอากาศลูกนี้คือเติมสุดเหมือนกันสำหรับกาเบรียลมากาเยสในจังหวะนี้นะก็นั่นแหละครับแต่กลายเป็นไคฮาวเวสนะครับที่หม่งเข้าไปเปิดสวยมากนะครับแล้วก็หม่งได้ดีสำหรับประตูนี้ของไคฮาวเวสมันปลดล็อกอาร์เซนอลออกจากความอึดอัดในช่วงประมาณ20กว่านาที ทำเกมรุกเข้าใส่วูฟได้ก็จริงนะครับแต่ว่าช่องมันยังหาไม่เจอ ช่องยังหาไม่เจอก็จริงนะครับแต่ได้ลูก cross เข้าไปของซาก้าแล้วก็เล่นกันได้ดีนะครับจังหวะนี้ของอาร์เซนอลก็ต้องชื่นชมด้วยนะเพราะว่าซีซั่นนี้ แตกต่างจากซีซั่นที่แล้วลูก cross จากด้านข้างเราไม่ค่อยได้เห็น เพราะอะไรครับ เพราะว่านักเตะของอาร์เซนอลโดยเฉพาะซาก้าหรือมาร์ติเนลลี่หรือทอสซาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้พื้นที่ในการ cross บอลเข้าไป จะถูก double team ตลอด เพราะทุกทีมรู้ดีอยู่แล้วนะครับหนึ่งคือซาก้าคล่องแค่ไหน เขาอันตรายแค่ไหน ดังนั้นการประกบตัวต่อตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆในการประกบตัวของซาก้า ดังนั้นจึงเป็น double team ตลอด เมื่อไหร่ก็ตามที่ปีกของอาร์เซนอลโดน double team ครับจะเล่นยากมาก และเกมของอาร์เซนอลมันจะดูตันๆไปเหมือนกัน ดังนั้นการมีอยู่ของโอเดกาดมันเลยช่วยคลายไอ้ปมนี้ออกเหมือนกันของเกมของอาร์เซนอล พอได้ประตูออกนำไปอาร์เซนอลก็พยายามที่จะครองเกมไว้นะครับ แล้วก็พยายามเจาะวูฟให้ได้ แต่ นั่นแหละครับ มันไม่ง่ายขนาดนั้น แล้วก็โดนวูฟสวนกลับมาด้วยนะครับ ในจังหวะการโหม่งนะ คือไคฮาแวร์ตเนี่ยเสียบอลตรงกลางสนาม แล้ววูฟเนี่ยตัดบอลไปได้แล้วก็ cross เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโหม่งดีมาก แต่คนที่เซฟได้ก็คือลายาลูกนี้ปฏิกิริยาล้วนๆเลยนะ คือตัวเนี่ยเขาถลำไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่าพอบอลมาเนี่ยมือนะครับมือยังไวพอนะครับที่แปะบอลไว้แล้วก็กลับมาเซฟไว้ได้ วันนี้ลายาช่วยอาร์เซนอลไว้พอสมควรเหมือนกัน ถ้าไม่มีก็คงอาจจะพังเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอลวันนี้ ครึ่งแรกจบลงไปโดยที่อาร์เซนอลนำอยู่1-0 ซึ่ง ผมมองว่ามันก็เป็นสกอร์ที่น่าพอใจแล้วนะครับในช่วงของครึ่งแรกที่อาร์เซนอลโอกาสไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้น ตัวของซาก้าอาจจะมีโอกาสได้ยิงบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้จ่อแล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงขนาดนั้น ยิงก็ยิงนอกกรอบหรือยิงในจังหวะที่เขา หลักมันไม่ดีอ่ะสำหรับตัวของซาก้านะในช่วงของครึ่งแรก คนที่มีโอกาสมากอีกคนหนึ่งก็คือตัวของมาร์ติเนลลี่ได้โอกาสหลุดเข้าไปแต่เลือกที่จะยิงเอง มีตัวของเดแคนไรซ์นั้นยืนรออยู่นะครับเดแคนไรซ์เนี่ยถึงกับทรุดลงไปเลยนะไอ้จังหวะที่ตัวของมาร์ติเนลลี่หลุดเข้าไปแล้วก็เหมือน จะคืนมาตรงกลางกรอบเขตโทษอ่ะปรากฏว่าไม่เขาล็อกเข้าขวาแล้วก็ซัดเองนะบอลก็ฉลับแนวรับของวูฟออกไป นั่นเป็นโอกาสที่ดีของอาร์เซนอลวันนี้พอดูครึ่งแรกอ่ะผมก็ยังเข้าใจว่าอาร์เซนอลก็คงเล่นไปแบบนี้ และอาจจะเฉือนวูฟด้วยสกอร์นี้ก็ได้นั่นก็คือ1-0 แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาครับกลับกลายเป็นอาร์เซนอลถูกวูฟเนี่ย press หนักมากครับ press หนักแล้วอาร์เซนอลออกอาการเลย โดยเฉพาะเดแคนไรซ์ ไรซ์เนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ครองบอลดี และเขาจะไม่ค่อยเสียบอลในการครอบครอง ปรากฏว่าพอไรซ์เนี่ยถูกบีบถูกต้อนมาเนี่ยเขาคายบอลพลาดครับ คือปกตินะครับตัวของเดแคนไรซ์จะไม่ค่อยคืนหลังไอ้จังหวะที่เขาพลาดแบบนี้เขาจะเล่นเองนะครับแล้วเขาจะพาบอลขึ้นไป 1 ก็คือเรียกฟาวล์ได้ 2 ก็คือถูกคู่แข่งเนี่ยสกัดบอลออกข้างไป นี่คือจุดดีของเดแคนไรซ์ที่เก็บบอลไว้กับตัวจะไม่ค่อยเสี่ยงคืนบอลที่ไม่ค่อยดีอ่ะ แต่วันนี้เขาคืนบอลให้กับตัวของซินเชนโก้ในจังหวะที่มันไม่ควรแล้ว เพราะว่าถูกนักเตะของวูฟเนี่ย รุมเข้ามาแล้วนะครับ แต่คืน ตัวของ ซินเชนโก้ก็ออกบอลพลาดไปถูกแย่งไปนะครับ แต่ว่าวูฟนั้นก็ยังดีนะครับที่นักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยลงมาช่วยกันได้ จนคนที่ไม่คิดว่าน่าจะพลาดก็พลาดนั่นก็คือตัวของซาลิบาถูกบีบจนกระทั่งออกบอลผิดนะครับ สุดท้าย ยังดีนะครับที่นักเตะของวูฟนั้นไม่เฉียบขาดพอ ถ้าจังหวะนั้นนะครับอาร์เซนอลถูกตีเสมอด้วยลูกนี้เป็น1-1เมื่อไหร่ก็ตาม นักเตะของวูฟเนี่ยจะถอยลงไปเล่นเกมรับทันทีอาร์เซนอลจะลำบากทันทีครับ เพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะเจาะวูฟได้ง่ายขนาดนั้น แต่พอมันนำ 1-0 นะครับ มันยังเป็นข้อดีอยู่ว่าในระหว่างที่อาร์เซนอลยังคงนำอยู่แค่ประตูเดียวครับวูฟต้องการประตูตีเสมอ แล้วก็เห็นเหมือนกันว่าอาร์เซนอลก็มีเป๋เหมือนกันมีออกอาการเหมือนกันนะครับ ถ้าถูกบีบถูก press หนักๆเนี่ยอาร์เซนอลมีอาการครับ และด้วยความที่อาร์เซนอลไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น การที่จะหนี press จากวูฟมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น โดยเฉพาะเดแคนไรซ์ที่เราเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อสภาพร่างกายของเขาไม่เต็มร้อยอ่ะและฝืนน่ะมันเป็นแบบนี้แหละครับ แต่พอมองกลับไปที่มานั่งสำรองอ่ะคนที่จะลงมาแทนทำหน้าที่แทนเดแคนไรซ์อ่ะมันก็ไม่มีเหมือนกันในตำแหน่งตรงมิดฟิลด์ตรงนี้ จะเอาตัวของกาเบรียลเจซุสลงมาเล่นตั้งแต่ต้นเกมมันก็ อาจจะไม่ใช่ เพราะว่าไอ้ตำแหน่งที่กาเบรียลเจซุสลงมาเล่นอ่ะ ไคฮาแวร์ตทำได้ดีกว่าเขา ทำได้ดีกว่า ดังนั้นการที่ต้องเข็นตัวของเดแคนไรซ์ลงมาเนี่ยมันก็มีเหตุจำเป็นเหมือนกันอาร์เซนอลไม่ได้มีมิดฟิลด์ในสไตล์ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีไปกว่าตัวของเดแคนไรซ์เลยต้องเข็นเขาลงมา นั่นแหละครับ พอนักเตะของอาร์เซนอลถูกบีบถูกกดดันอย่างหนักเนี่ยแล้วดูเหมือนกับเสียขบวนเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายก็ยังพึ่งเกมรับแล้วก็ช่วยกันได้ดี จนมาได้ประตูนาทีที่ 74 จากตัวของซาก้านี่แหละมันปลดล็อกทุกอย่าง ก็ต้องชื่นชมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเอาบอลออกมาได้นะครับ แล้วก็จังหวะนั้นเป็นโอเดกานะครับที่ถูกเหมือนตัดเกม แต่ว่ากรรมการเนี่ยให้เล่นเร็วได้นะครับ ตั้งบอลขึ้นมาจากจูเลียนทิมเบอร์ น่าจะเป็นจูเลียนทิมเบอร์นะครับที่ลงมาแทนซินเชนโก จูเลียนทิมเบอร์ลงมาแล้วครับ แล้วก็เล่นเร็วทันทีส่งบอลออกไปทางด้านขวานะครับ ให้กับตัวของซาก้าได้ซาก้าก็ขยับนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะโยกเข้าซ้าย แล้วยิงลูกนี้ของซาก้ายิงแรงมากครับ แรงจริงๆ ยิงบอลเข้าไปแล้วอะครับ ตัวของภาพของที่ตัวของโคเซซาผู้รักษาประตูของวูฟอะเขาทิ้งตัว ยังล้มไม่ถึงพื้นเลยบอลซาก้าเข้าประตูไปแล้วครับ ยิงแรงจริงๆ ยอดเยี่ยมมากนะครับซาก้าลองไอ้จังหวะแบบนี้ในเกมนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ และครั้งนี้พอยิงได้โอ้โหมันปลดล็อกอาร์เซนอลจริงๆนะ ไอ้ท่าเขายืนแบมือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะเพราะมันปลดล็อกอาร์เซนอลจริงๆพอได้ประตูที่2อ่ะมันทำให้อาร์เซนอลเล่นง่ายขึ้นมากๆครับ การที่เอาจูเลียนทิมเบอร์ลงมาแทนซินเชนโก้มันก็ทำให้การไล่บอลตรงกลางสนามของอาร์เซนอลมันดีขึ้นอย่าลืมว่าจูเลียนทิมเบอร์สามารถเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่กาเบรียลมากาเยสครับถอยตัวเองลงไปเพื่อออกไปเล่นทางด้านซ้ายเพื่อไปประกบคู่แข่งของวูฟนู่นนั่นนี่ ตัวของจูเลียนทิมเบอร์สามารถที่จะถอยลงมายืนตำแหน่งเซนเตอร์แทนตัวของกาเบรียลมากาเยสได้เหมือนกัน นี่เป็นข้อดีนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะซินเชนโก้ทำแล้วอาจจะไม่ได้ดีเท่า นี่คือข้อเสียของซินเชนโก้เหมือนกันในระหว่างที่เขาเล่นเกมรุกอ่ะไม่มีใครเถียงอยู่แล้วนะครับซินเชนโก้เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ออกบอลดีเล่นเกมรุกเก่งขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ดีนี่คือจุดเด่นมากๆที่อาร์เซนอลจะได้จากตัวของซินเชนโก้แต่กลับกันเหมือนกันนะครับในเรื่องของเกมรับ ก็ซินเชนโก้ก็ไม่ได้เด่นเหมือนกับเกมรุกดังนั้นอาร์เซนอลเลือกใช้ได้ดีเหมือนกันในจังหวะที่เขาต้องการเกมรุกก็ส่งซินเชนโก้ลงมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการเกมรับอย่างเงี้ยก็ส่งจูเลียนทิมเบอร์ลงมาได้หรือแม้กระทั่งตัวของคาราฟิโอลี่ก็เล่นในตำแหน่งนี้ได้เหมือนกัน นะครับเล่นได้นะครับลงมาเล่นแล้วนะครับในเกม pre-season ที่ผ่านมาเราได้เห็นเขาแล้วนะครับกับลียงลงมาเล่นได้เหมือนกันแต่ในรูปแบบของเซนเตอร์ก็อาจจะดีกว่าก็เดี๋ยวไปว่ากันในตำแหน่งตรงนี้นะครับหลังจากที่อาร์เซนอลได้ 2-0 อ่ะผมว่าเกมมันเปลี่ยนไปเลยอาร์เซนอลเล่นได้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนเอาเดแคนไรท์ออกไปแล้วก็ส่งตัวของกาเบรียลเจซุสลงมา เกมดีขึ้นนะครับเกมดีขึ้นกาเบรียลเจซุสลงมาก็ครองเกมได้พยายามปั่นป่วนแนวรับของวูฟเหมือนกันพยายามเก็บบอลไว้กับตัว มันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของกาเบรียลเจซุส อีกคนหนึ่งทอสซาลงมาเล่นแทนตัวของบูกาโยซาก้า ปรากฏว่าก็โยกตัวของทอสซาเนี่ยมาเล่นตำแหน่งทางด้านปีกซ้ายขวาเนี่ยก็ให้ตัวของมาร์ติเนลลี่เนี่ยไปเล่นในตำแหน่งตรงนั้น พอลงมาแล้วการเก็บบอล พยายามที่น่าจะให้ตัวของทอสซาเนี่ยลงมาเก็บบอลแล้วเล่นกับบอลให้ได้มากที่สุดเหมือนกับตัวของกาเบรียลเจซุสแล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะครับมัน คือนักเตะของวูฟคนนี้ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ขออภัยจริงมันเป็นเซนเตอร์ของวูฟนะครับมาจากโคลอมเบียนะครับสัญชาติโคลอมเบียนะไอ้จังหวะแรกอะที่เขามีปัญหากับดิแคลนไรซ์มันคือจังหวะที่สกัดบอลแล้วก็ล้มไปแล้วมือเขาเนี่ยไปค้ำคอของดิแคลนไรซ์ไว้ นั่นคือจังหวะแรกนะครับแล้วก็เกิดปัญหากันนิดหน่อยนะครับนักเตะของอาร์เซนอลเข้ามารุมแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมีราวขนาดนั้นนะครับกรรมการก็แยกย้ายกันไปไอ้จังหวะที่2เนี่ยที่ผมว่ามันประหลาดมาก ตัวของกาเบรียลเจซุสนะครับเขาช่วงท้ายเกมแหละเขาก็เล่นกับเวลานี้แหละเมื่อเขาเสียบอลตรงริมเส้นฝั่งซ้ายหน่อยอ่ะตรงริมสนามฝั่งซ้ายหน่อยครับเขาก็ยืนเหมือนกับพยายามที่จะเช็คสภาพความพร้อมของตัวเองน่าจะเป็นเรื่องของรองเท้า ก็ทำท่าทำทางครับกินเวลาใช้ความเก่าของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ปรากฏว่าเซนเตอร์คนนี้ของวูฟอะครับ ล้วงเขาคือผมว่าแกล้วงจริงๆนะแกไม่ใช่จับไปที่ก้นของกาเบรียลเจซุสนะแกล้วงเข้าไปอะ ล้วงผ่านแต่ไม่ได้ล้วงเข้าไปในกางเกงนะจับอยู่ข้างนอกนั่นแหละครับแต่ว่า คือผมว่ามันท่ามันแปลกมากอะท่ามันประหลาดมากจริงๆแล้วกาเบรียลเจซุสก็ คือนึกว่าถ้าเป็นเราอะครับผมว่ามันก็เข้าใจได้ในการที่กาเบรียลเจซุสต้องผลักออกไปอะคือท่ามันไม่ใช่อะผมว่ามันประหลาดมากในการเล่นจังหวะนี้คือถ้าดันตัวออกไปผมเข้าใจนะว่าอย่าขวางการเล่น นึกออกไหมครับแต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกันว่าไอการควักก้นของกาเบรียลเจซุสมันคืออะไรเหมือนกันนะครับไอจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ตัวของกาเบรียลเจซุสได้รับใบเหลืองไปด้วยนะคือ มันก็ว่ากันไปนะครับจังหวะนั้นนะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่เอาชนะวูฟไปได้วันนี้2-0 ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะวันนี้ผมว่าอาร์เซนอลยังไม่เต็มร้อยในตำแหน่งสำคัญอย่างเดแคนไรซ์ ซาก้าผมว่าเขาก็ไม่เต็มร้อยนะครับพอยิงออกเสร็จเขาต้องเปลี่ยนตัวออกทันทีเพื่อไปพักนะรวมไปถึง ไม่ว่าตำแหน่งอย่างปาเตวันนี้ปาเตผมว่าโดดเด่นมากสำหรับผมนะผมว่าทำได้ดีกาเบรียลมากาเยสก็ไม่เต็มร้อยนะไอจังหวะที่พอนกหวีดยังไม่เป่าเลย90 กว่าๆครับเขาหอบแล้วนะผมเห็นกาเบรียลมากาเยสอะลงไปแล้วก็จับเข่าตัวเองอะเหมือนคนมันเหนื่อยมากอะ น้อยน้อยมากจริงๆนะกับท่าทางแบบเนี้ย ปีที่แล้วนะครับซีซั่นที่แล้วเล่นมาเกือบทุกนัดให้กับอาร์เซนอล เล่นมาเกือบทุกนัดให้กับอาร์เซนอลนะขาดไปอยู่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่นัดแต่ว่าคนที่ยืนมาทั้งซีซั่นคือซาลิบา นะครับแต่วันนี้ซาลิบากับตัวของมากาเยสผมว่าเขาก็มีอาการเหมือนกันแต่กาเบรียลมากาเยสน่าจะมีอาการมากกว่านะดูเหนื่อยมากนะครับกับการเล่นให้กับอาร์เซนอลวันนี้นะโดยสภาพร่างกายก็คงยังไม่เต็มร้อยอาจจะต้องให้เวลา กับ อาร์เซนอลแล้วก็ตัวของนักเตะหลายๆคนด้วยแต่เกมหน้านั่นแหละครับเกมหน้าสำคัญกับอาร์เซนอลไม่แพ้กันในวันเสาร์ที่ 24 เพราะต้องไปเยือนแอสตันวิลล่า งานหนักแน่นอนนะครับแล้วปีที่แล้วนะครับถ้าใครจำได้ดีนะครับอาร์เซนอลเสีย3คะแนนสำคัญไปให้กับ แอสตันวิลล่าพ่ายแพ้ให้กับเขาไปมันทำให้การลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลมันยากขึ้น ความแค้นมันมีครับความแค้นมันมีแล้วก็น่าจะอยากที่จะเอาชนะแอสตันวิลล่าให้ได้แต่มันก็ไม่ง่ายในสภาพทีมของอาร์เซนอลที่เป็นแบบนี้ด้วยดังนั้นข่าวกับนักเตะอย่างเมริโน หรือแม้กระทั่งศูนย์หน้าอะไรก็ตามนะครับผมว่าอาร์เซนอลควรจะเอาเข้ามา เพราะวันนี้เราเห็นชัดเลยว่าพอเดแคนไรซ์ไม่ไหวอ่ะคนที่ลงมาแทนเขานั่นก็คือกาเบรียลเจซุสแล้วมันต้องปรับเกมทันทีครับดึงไคฮาเวสเนี่ยลงมาเล่นในแทนตำแหน่งของเดแคนไรซ์ เกมมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้น เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ทำหน้าที่ตรงข้างหน้าได้ดีเหมือนกับไคฮาแวร์ตซ์ผมว่ากาเบรียลเจซุสมัน ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ แต่ถ้าเทียบกันระหว่าง 2 คนนี้ไคฮาแวร์ตซ์กับตัวของกาเบรียลเจซุสอ่ะผมว่าไคฮาแวร์ตซ์ทำได้ดีกว่ากาเบรียลเจซุส นั่นคือความแตกต่างนะครับอาร์เซนอลมิดฟิลด์ผมว่าจริงๆอ่ะมีวาเนลลี่ที่น่าจะเล่นได้คนหนึ่งแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในใจอาร์เตต้ายังรู้สึกยังไงอาจจะยังไม่มั่นใจหรือยังไงสำหรับอาร์เซนอล ในเรื่องของนักเตะดาวรุ่งนะไม่ว่าจะเป็นวาเนลลี่เองฟาบิโอวิเอล่านักเตะเหล่านี้ผมว่าสามารถลงมาทำหน้าที่ได้ และเล่นมิดฟิลด์มาโดยตลอดด้วยนะครับน่าจะลองดูหน่อยไหมเดี๋ยวไปว่ากันนะครับในความคิดของอาร์เตต้าว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับอาร์เซนอลวันนี้ ถึงว่า สำหรับผมนะผมว่าถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอลผมรู้สึกว่าผมพอใจ ทำไมผมถึงพอใจเพราะดูสภาพร่างกายของนักเตะแต่ละคนแล้วอ่ะพอโอ้โหผ่านนาทีเนี่ยต่อนาทีไปอ่ะเราเห็นแล้วนะครับว่าเขาเหนื่อยเขาหอบแค่ไหน สภาพร่างกายนักเตะอาร์เซนอลไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับในการที่จะเอาชนะวูฟในวันนี้แต่ว่าพอทำได้ขึ้นมาด้วยความเฉียบคมของพวกเขาอ่ะผมก็ถึงบอกว่าวันนี้ก็น่าพอใจแล้วสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการที่เอาชนะวูฟไปได้2-0 ก็ต้องติดตามกันต่อไปเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับเพราะว่าผมว่ารายละเอียดในเกมแต่ละเกมอ่ะผมว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็นักเตะที่อาร์เซนอลควรจะได้อย่างเมริโนเห็นว่าในเรื่องของสัญญาส่วนตัวบรรลุข้อตกลงไปมากแล้วนะครับอาจจะเรียบร้อยแล้วด้วยก็อาจจะเหลือแค่ในระดับสโมสรเท่านั้นเองผมว่าเมริโนไม่น่าพลาด ผมว่าเมริโนไม่น่าพลาดนะแต่ในปัญหาศูนย์หน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาสู่ทีมไหมอย่าลืมว่าตลาดของอังกฤษยังไม่ปิดนะครับปิดในวันที่30สิงหานี้ก็ติดตามกันต่อไปทั้งในเรื่องของตัวผู้เล่นเองหรืออาการของดิแคลน ไรซ์ว่าจะเป็นยังไงนะจะฟิตทันในนัดที่พบกับแอสตันวิลล่าไหมแต่ผมว่าเจ็บไม่หนักหรอกมันเป็นปัญหาที่น่องนะครับเป็นปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อเดี๋ยวน่าจะดีขึ้นแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความฟิตจะถึงไหมสำหรับในวัน เสาร์ที่24นะครับที่จะเล่นกับแอสตันวิลล่าเดี๋ยวติดตามกันไปนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปช่วงนี้อาร์เซนอลก็ ยังไม่พร้อมอ่ะผมว่ายังไม่พร้อมนะนักเตะยังไม่เต็มร้อยก็เอาใจช่วยกันหนักๆเลยนะครับสำหรับแฟนๆของอาร์เซนอลนะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของอาร์เซนอลนะครับที่วันนี้ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ